สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเซต combo ยิงหัวแรงแล้วก็ยิงอัดตัวแรงนั่นเองนะผมก็คือ combo นี่เลยวูบล่า and ไคลอสนั่นเองท่านผู้ชมครับผมที่สำคัญก็จะเอาหน้าของนาคน้อยทัศยะมาใช้ด้วยนิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็เอามิเกลเนี่ยเอามาเป็นเอ้ยโอ้โหเกือบเข้าไม่ทัน เอามิเกลมาให้ไคลอสโดยเฉพาะให้ทุกคนเนี่ยให้รีบขึ้นมาบนฟ้าเพื่อมาฟาร์มดวงตาวูบล่าเลยคอนโดเนี่ย1ดวง2ดวง ได้2ดวงแล้ว ต้องรีบฟาร์มหน่อยนะครับ3ดวง ถ้าเราคิวตัวซ้ำเนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะดวงตา แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็ดูครับโอ้ตาย <laughs> อีกเทคนิคนึงให้ทุกคนแบบ มองดีๆไอ้ตรงแบบเวลาข้างบนมันจะหมดอะถ้าข้างบนเวลามันหมดก็คือ พยายามใกล้หมดเนี่ยพยายามอย่าตายนะผมให้เราเนี่ยเลี้ยง EP ไว้เราจะได้แบบมี EP ลงไปเล่นแบบมีไคลอสเลยอะไอพอดแบบไคลอสพร้อมทำงานเลยจะพูดอะไรวะเนี่ย งงไปหมดแล้วคนดูเขาไม่งงกันเนาะ ได้3เอง คือคนได้ขึ้นมาแค่ตี้เดียวนะเนี่ยตอนนี้เวลาเหลือ10วิใช่ปะเนี่ย ให้เราฆ่าได้ เอาฆ่าไม่ได้อีกงานเข้าละ โอเค ทีนี้เราแบบว่ารักษาชีวิตให้ดีครับผม เพราะว่าตอนนี้ไคลอสเราพร้อมทำงานละ ไปได้ดวงตามานิดเดียวเองขึ้นมาตี้เดียวอย่างเนี้ย คือมันยิงตัวซ้ำแล้วมันไม่ขึ้นเห็นปะมีแค่1ตัว2ตัว3ตัว ศัตรูมีแค่3ตัว4ตัวเองอะ <laughs> มาแค่ตี้เดียวนะผม โอเคก็ได้มา3ดวงก็ดีแหละถือว่าเห็นผลมากๆนะคอนโดคือมันจะแบบยิงหัวแรงมากๆนะสำหรับของหน้าของวูบล่านะผม ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าเกาะหายไวตัวแตกไวตัวบางแพทนี้นี่นะครับสาเหตุนะ ที่ทำให้แตกเร็ว มีคนอยู่ข้างล่างด้วย อ้าวเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก่อนเลย นี่ตัวนี้เขาดู เฮ้ย อุ้ยตายต่อก็โหแล้วมันก็ยิงช่วยแบบ <laughs> มันไม่ช่วยเพื่อนมันอ่ะ เรียนฝากชิปเราได้พลาดจัดเลย เพื่อนมันมี2ตัวนะข้างในเนี้ยต้องรีบออกเลย เนี่ยมันมาแล้วข้างหลัง โอ้เสียดายมากเลยปกดูคือผมแบบหิวซ้ำไงจริงๆเนี่ยปืนแนะนำที่เล่นคือเป็นพวกแบบ M60 ไม่พวกสกาดีกว่านะคือกอซ่ามันยิงช้านะครับ มันก็เลยแบบเนี่ยเป็นอย่างภาพที่เห็นแหละพยายามจะซ้ำแต่ซ้ำไม่ได้ อยากจะยิงวัดหัวแต่ก็มันก็ไม่วัดครับผม พี่เล่นชุบ400ใช่ไหมเนี่ย
มันมีกี่ตัวน่ะ
มันมีอีกตัวหนึ่งกำลังวิ่งเข้าไปแล้วเรียนตัวเดียวตัวเดียวเล่นเลย
ไม่มันมี
สวย อีกตัวหนึ่งตัวนี้
อะไรนะ
ตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงอีกตัวหนึ่งอะ
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนแป๊บนึงนะ
โอเค นี่ได้แล้วคน
เห็นปะ
อยู่หน้าเราเนี่ยตัวหนึ่ง มันทรงผิวจัดเลยตัวนี้ โอ้ยฮะ เพื่อนเอาก๊อก18ลากตายโอ้โห มันเล่น AW เหรอเรียนมันเล่นปืนอะไรอ่ะทำไมมันแบบปิ้ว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 อยู่คนเดียวมันอ่ะ ใช่ป่าวะ
อะไร
อ๋อเล่น AW เพื่อนยิงไอตัวเมื่อกี้แหละที่มันยิงเรานี่แหละ
ตัวไหน
มันเล่น AWM อ่ะทีนี้เราก็ได้นะของวูบล่ามาถึง7ตาเลยคนดูครับผม บอกเลยว่าทีนี้ก็ยิงแรงจะจัดแล้วนะ ไม่รู้จะแรงยังไงเร็ว เดี๋ยวผมขอวิ่งออกมาดูข้างนอกก่อนเดี๋ยวมีแบบที่ให้เช็คอ่ะ อุ๊ย เกือบ ไม่มีว่ะ ว่าจะมาเช็คจุดซะหน่อยนะครับ ไม่มีโต ไปเพื่อนเดี๋ยวเราไปย้ายเมืองกันดีกว่าเดี๋ยวเขาดูมาดูว่ามันจะยิงหัวแรงแค่ไหนเลยผมส่วนเรื่องอัดตัวก็น่าจะเห็นไปแล้วนะเมื่อกี้อัดตัวแบบเบิ่มๆเลยนะครับผม แต่ก็เดี๋ยวจะเห็นภาพด้วยแหละเพราะว่าผมก็อัดตัวบ่อยช่วงนี้ แล้วก็ทุกคนครับผมทุกคนสังเกตดูภาพในเกมผมหน่อยดิว่าภาพผมเนี่ยมันกากไหม ผมรู้สึกว่าภาพผมมันแตกมากเลยนะตอนนี้
ขอบคุณนะ
เราไปไหนดีทุเรียน เราจะบินไปฝั่งนู้นถึงไปไหนเขาดู อุ้ยมันลงจากฟ้ามาใหม่ทุเรียนหนึ่งตัว หน้าเราเลย เห็นปะ
ของอยู่นี่
142กับ290เลยอะยิงแบบ โคตรแรงเฮ้ยมีคนลงอีก
Triple kill.
ตรงหน้าเลยทุเรียนระวังตรงเนิน
ตัวเลยเหรอ
ใช่ใช่ตรงเนิน นั่นแหละเนินหน้าทุเรียนนั่นแหละ ตรงบ้านน่ะอุ้ยมันลงตรงสลิงก็มี สลิงยิงใครวะก็ดู โอเคล่วงแป๊บเดียวเกาะกระจายนะครับ เมื่อกี้ก็มีคนชุบกันด้วยใกล้ๆเรา
Quadra kill.
เติร์กไลท์
ข้างล่างสองตัวไปชุบกันแล้ว
เฮ้ย ทุเรียนเท้าขึ้นเราไหมไม่ขึ้นเนาะ
ไม่
เฮ้ยนี่ไง โอ้โห
Dominating.
ก็ว่าอยู่หายไปไหนวะเมื่อกี้ได้ยินเสียง
ข้างล่าง
ข้างล่างกี่ตัวน่ะ
ข้างล่างมีสองนะ
โอเคเดี๋ยวเราซื้อเพื่อนก่อน แล้วก็ซื้อตะขบสีแล้วก็ดูซื้อชิปกันหัว ทุเรียนเอาตังค์มาโยนให้เราหน่อยดิมาโยนตัวที่เรานั่งอยู่หน่อย มาโยนหน่อยเราจะซื้อของเอ้ยไม่ได้ละมีคนมา
เฮ้ยมันมีคนจะ
มาจากไหนเนี่ย เราจะซื้อแม็กลั่นไงเมื่อกี้เขาดู
ยังคนตรงไหนอ่ะ
โอ้ย ในเมืองในบ้าน โอเคตีเดิมนี่มา
อ่ะอาเรียนะ
โอเคโอเค ไม่ทันละ <laughs> เราพับจอร้านค้าออนไลน์ออกมาละเราจะซื้อแม็กลั่นซะหน่อยเมื่อกี้ เดี๋ยวข้างหน้าเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่ามันกำลังวิ่งลงไปอีกตัวหนึ่งอะ น่าจะลงไปที่ตู้ชุบนะครับผม เฮ้ยอยู่บ้านตู้ชุบมี บ้านตู้ชุบมีคนนะเขาดู โดนชนเรา โอ้ศพไม่ใช่ศพไอ้วอลเพียบเลย อุ้ยทุเรียนโทษเลยเราพลาด โอเคโอเคโอ้โหพลาดจัดตอนนี้ ได้ไหมหมดไหม
ได้ได้ได้
อ๋อหมดเลยนะโอเค
ไม่รู้อ่ะ
หมดเลยหมดเลย ทุกคนถ้าทุกคนอยากแบบรูดเกาะแรงๆนะแนะนำเลย M60 นะผม รูดทีได้แบบเกาะกระจุยกระจายหมดอะ
ของอยู่นี่
ตอนนี้เรามี11 stack เลยนะผม มี11 stack แต่ไม่มีเกาะ4หมวก4ใส่แล้วอะ มีแค่หมวก2นะขอซื้อหมวก3หน่อยละกันมา กันตัวดีๆหน่อยนะครับ อ่ะ หมด เหรียญหมดเลย ตอนนี้ก็เหลือ20กว่าเหลือ28คนโอ้โหยิงจนเหนื่อยเนี่ยเดี๋ยวกลับพีดีกว่าทุเรียนไป ตอนนี้ก็อยู่แรงแดง3ดาวนะผู้ชมครับผมหลายๆคนเนี่ยมีแต่คนบอกผมว่าผมเจอไก่นะเนี่ยคนดูก็ดูเอาละกันว่าไก่ไม่ไก่อะ ไม่รู้ว่าทุกคนใช้คำว่าไหนถึงแบบใช้แบบว่าเล่นอย่างนี้ถึงว่าเรียกว่าไก่อะไรเงี้ย มีแต่คนบอกว่าเราเจอไก่ ไก่ตรงไหนฝีมือเท่าคอกันเลย เขาก็ไม่ได้เก่งไปมากกว่าผมผมก็ไม่ได้เก่งไปมากกว่าเขา ศพบริเวณนี้แบบโดนแบบรูดหมดแล้วนะ ซ้ายมือข้างล่างก็ชุบไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอวะหรือมันเพิ่งชุบใหม่วะเนี่ย เดี๋ยวขอเข้าไปเช็คดู อาจจะมีตัววิ่งมาจากฝั่งนี้นะครับ โดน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 มีอะไรไหมในตัวเราไม่มีเลยเลย ตอนนี้ขาดแค่แม็กลั่นอย่างเดียวเลยอะยังไม่อยากเบิกร้านค้าออนไลน์อุ้ย นอกหมอเยอะเลยทุเรียน
ตรงนี้ก็มีนะ มันข้ามแบบไม่เห็นเหรอ
นี่เขาดูแต่ไม่มีแม็กลั่นเนี่ย ดูว่าแรงแค่ไหน เมื่อกี้มันในเมืองมีคนอยู่คนหนึ่งอะทุเรียน
ใช่แต่ว่ามันไม่เห็นแล้วอะ
มันได้วิ่งออกซ้ายไประวังด้วยฝั่งมันน่าจะเยอะ มันอาจจะไปหาเพื่อนมันก็ได้ มีคนอยู่ซ้ายมือเราทุเรียน เอาทุเรียนเองดีกว่า ทุเรียนมีเหรียญเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห
ไม่มีเลยอะ
เหรียญเพื่อนแต่ละคนแบบน้อยมากเลยเหรียญพวกเราตอนเนี้ย จะเปิดซื้อแม็กลั่นเลยดีป่าวะคนดู หรือทุเรียนมีแม็กลั่นปะ
ไม่อะ
ไม่มีหรอโอเค
คนยิงกัน
เราต้องไหลเข้าวงอ่ะพอยิงตรงไหนอ๋อข้างล่างเลย
นี่ไง
ได้มาศพหนึ่งละ ดันลงไปเลย เราจะไงเราต้องไปแล้วเนี่ย ต้องมาปล้นแบบประตูวาร์ปและเครื่องชุบของพวกมันละ
มันยิงกันอยู่
ตัวสุดท้ายของหมู่บ้าน <laughs> มาถึงจังหวะพอดีเลยเรา มีไหมเครื่องวาร์ปอะไรเนี่ย เหยียบเหรียญก็แล้วกัน ตอนนี้มีตังค์700นะครับมาดู เราต้องไหลเข้าบ้านก่อนเนี่ยต้องไหลเข้าโรงรถให้ได้นะครับ แต่คนยังเหลือเยอะอยู่นะยังเหลือ10คนเลยอะไม่รวมตีเรา ถือว่าอันตรายอยู่ ตีนี้ค่อนข้างเป็นงานเนี่ยเดิน4เดิน3เลย หลังมา อ๋อเลาะเนินต่ำบิ๊กฟูด เฮ้ย แม็กหมดพอดี ไอ้หนุ่ม ทุเรียนระวังบนข้างบนตรงสียิงนะ มาเข้ามาค่อยๆเข้ามา ต้องรีบแบบรอแบบวางให้วันเร็วๆเลย เฮ้ยบนเนินเหมือนจะไม่มีใคร โอเค <laughs> หมูแดงขี้เซามา นี่ขนาดสกายยังไม่มีแม็กลั่นนี่นะคนดู
โคตรสุดอะ
ใช่ใช่เห็นจุดข้างบนละ อ๋อเสียงเพื่อนยิงเอเคสเหรอ มีคนเกิดใหม่ด้วย เนี่ย พอดูแล้วกัน ว่าทำไมถึงตัวบางนะแพทนี้ ยิงยังงี้นะครับ แรงยังงี้ มีที่ไหนปืนแบบว่า <laughs> ปืนรัวแบบยิงเม็ดละ200ยิงหัว100 200อ่ะ ให้หลังจะเข้าเพื่อนเรา
โอ้โหคน เพิ่งลงข้างหลัง
ตรงไหนโรงเรียน
หลัง สุดๆเลย ข้างล่างเลย
โอเคเอานึกว่าเรียนสองกวง ตอนนี้ตีเราแบบว่าไล่ห้ามหันจัด เพิ่งลงมาใหม่ปะตรงคอนเทนเนอร์เหรออ๋อเห็นละ
ใช่
อาตัวอาตัวอาตัว อีกตัวหนึ่งในนี้ไปไหนวะลงข้างล่างหรือเปล่า อ้าวหายหรือว่าตัวนี้ว่าคอนโดที่เราวิ่งตามมาตอนแรก มันสับขาหลอกผมโอ๊ยนู่นไง เรียบร้อย แป๊บเดียวเกาะหายอ่ะถ้ามีใครรอดอ่ะ <laughs> เวอร์มาก แต่ว่าแผ่นนี้ตัวบางนะ ไม่ถึงตัวละครเราอ่ะเพราะเราไม่มี skill ป้องกันเลยนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยความแรงที่แบบมหาศาล เพื่อนขอคิวเหรอ เดี๋ยวตัวสุดท้ายก็ดู ผมจะแบบพยายามลากหัวให้แดงๆแล้วกันนะ เฮ้ยนี่ไง นี่ไง111 damage <laughs> แรงเกินลองไปใช้กันดูนะผมคือแบบมันยิงง่ายมากอะถ้าใช้ combo นี้นะแต่ว่าอย่าโดนยิงแล้วกันไม่งั้นเราตาย